ควันห่มอีตาเบาใจเมื่อนางยอดจันดาก็ว่าได้ซุ่มไฟหมอกันปีนี้ใครแก่นหลาปินน้องจึงดีออกเฮินมาใจใครหันแสงใจวานจึงออกฮอนและออกเฮินตึงเฝ้าเสเบาใจเป่ากี่กันและไปอายเบามาเสเบาใจแป้งข้ามคาโตอีนางแม่น้อยอายใจหน่อยและเหมือนเบามาตึงจิตใจถึงและอาน้องลือเมืองโตปีมาลอด หน้าบาดเร็ววันนั้นและบาบัดนี้มาฮอดนี่เสแล้วมาเป็นกูลบลองเกินและกาเฮาตึงสองและสามก็ว่ายายข้าเขาเฟยมอนบ้านทินได้บินหน้าต่อเจ้าพี่น้องและครับดินสาเซินเกินและกาแม่นก็เมื่อปีเดินดีและออกเหินยามเจ้าเขาฮอดห้องแกนนี่ยามมือเป็ดกองไข่เกินแน่เนอเขาฮอดห้องแกนนี่ยามและมือไก่ตอมหงยามก็มือสายโกงปัดสายไม่และยอดลุงสายไหลอายใจหน่อยและเตียวลอดจอดถึงและก็หึงหึงในและก็เขาเตียวมาก็เละยิงปอ หน้าบาดเดียววันและบามาฮอดนี่ยามเจ้าก็เป็นกูลบลองก็ดีกาเฮาตึงสองและสามและเป็นกันเลยห้องน้องกับอายมาเป็นกูเล่นสองกองพยาพายและเกิดปังมากวางแสงอีหลาหอกน้องและจะเพชรเมืองสาวและลมสาวใจเสียไรขาแค้นขาวและหยอกใจปินจูโกและกาลาเบาสู่กำแล้วและครับดินดอกได้บ่ได้กาน้องหักอายแม่เมื่อแยนเมืองหายนี่ยายปีนาและแสนใดสองหนอเฮาดีห้องสองหนอเจ้าปีน้องก็เป็นกูแอบกันก็ดีกาจาอุปมาเพกเต็มเมินอีปีนี้โกนและปีนี้ไปน้องและตายแดดยามทุน
พี่ลุงมาแน่เลยพี่พี่เอาลุงมาแน่เลยพี่
หน้าบาดเดียววันนาและบาดใจก็ว่าปีอันเก่าสิเก่าก็มาปองสองปันเมยสะพามนาวตกยอดลุงใบใหม่ตกใส่อ่อยเจิงหน่อยก็อ่อยไตเจปลายลึง
ไปมาหาดอกไป เซย เซย ตะกอกเซยละ ตะกอกเซย เซย
หน้าบาดเดียววันนาเลบาการเกินใจขออย่ามีมาไก่ก็ดีกาล่างเตอก็นำถมเมืองละเตอเมืองเอ็ดขาดล่างเตอก็เข้าหน้าลาบมันบ่ออกปินหงอันนี้ก็ลุ่มโป่งใจว่าได้เหมือนฝ่ามือหายขอนลาอ้อมล้อมเมเปิ้นผิวนำตัวนี้เอ่ยมาหันนางอย่างใดก็ไข่ตัวปลาและฝ่าตีนฝ่ามือโลดฟอนใจและเบาอย่างเกยตอนหันมีเปิ้นโตดีสังมาโตดีไว้ซอลออันจูหักเปิ้น หน้าบาดเดียววันนาและบานางก็ว่าใครเงินต่างเจอหน่อยและตุกสอยไก่ใบ สายใจหลากุนงามแม่เฮินหนุ่มอุ่มขวายอมตาหนาครับอุ่นโซนคอนนอวันมอนพายาพายและหลาตานินและโตกาบกำปากหลาลาดแล้วอันจะดูเหี่ยวเพพายปัญญานางจัดลายก็ว่ามึนและการหินตั้งใส่ในนำยังก็บ่มีตีขังปุดกลางและปุดเก่าไปมาเมื่อนำว่าอยู่ขึ้นตีลุ่มไม่ใหญ่ กำไม่อายเบาหูมีกะกำเก่ากำเดียวใจก็ว่าเตียวตั้งปุบหันโตนอวันใจพอได้ตกใจโกและแสงสายตึงเนอกำขับลามีเจอจำตุนปุกกอก็ว่าขับหมอแต่ขับปินจูยางเสวานางก็ว่าขับใส่โดยสาวห่างและปัดเป่ากันมานางก็ว่าขับปันกุนอันปินโลกา ไข่สามปีก็ลูกนางลาที่ได้หายสั่นแรงกาตานเสือ หน้าบาดเดียววันนาและบานางก็ว่าขับปันคุณอันปึกเลอซ้อนปืนพอได้หุ้งควายหูกำคุณมาเลอเก่าวันพุ่งแจงลูกเจ้าทำหากาการนางก็ว่าขับมาปันลูกลานให้กลางขึ้นเลลาตีนางก็มาขับปันคุณมุนสามเกตจ่าและบุบไลเลยกันเปิงก็ว่าฟังกำน้องขับซ้อจอยมากกำปากหลาละแล้วแสมันใส่กาถานางก็ว่าว่าปันโพเลเมอ่างมีกำและปิเบอร์เลิกเมื่อลาคับห้องก็รู้จานจืดจางนางก็มาว่ากาโฮเลหางเปิ้นก็ปัดเป่ามาตึงบ้านบ้านนี้ใจก็ว่าออกจากบ้านมาแล้วได้มาจุกคู่เมืองมีตึงเมืองหุ่นพร้อมเมืองไฮและเมืองเจ เตียวไตเขาลอดแล้วไปฝ่ายเมืองเป็นก้อยแค้นเขาโซนคอนบ้านทินได้วินหน้าต่อเจ้าพี่น้องคอยปินตุยกันหน้ามือ ก็ยังมีอารอ